พิธีรับส่งหน้าที่ผู้บัญชาการกองพลทหารปืนใหญ่ เมื่อวันที่ 29 กันยายน 2566 กองพลทหารปืนใหญ่กระทำพิธีรับส่งหน้าที่ผู้บัญชาการกองพลทหารปืนใหญ่ ระหว่างพลตรีสาธิต แตงมีแสง ผู้บัญชาการกองพลทหารปืนใหญ่ท่านเก่า และพลตรีวรการ ฮุ่นตระกูล ผู้บัญชาการกองพลทหารปืนใหญ่ท่านใหม่ พิธีเริ่มด้วยการสักการะพระพุทธชัยมงคล มหาชนอภิปูชนีย์ ณ วิหารเมฆวิชัย พร้อมทั้งคณะนายทหารชั้นผู้ใหญ่ คณะกรรมการสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากองพลทหารปืนใหญ่ สักการะพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 ณ ศาลาวงกลม สักการะศาลเจ้าพ่ออิสราชัย และสักการะศาลเจ้าพ่อปู่ดำ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในกองพลทหารปืนใหญ่ และร่วมลงนามในหนังสือรับส่งหน้าที่ จากนั้นเป็นพิธีรับส่งหน้าที่ผู้บัญชาการกองพลทหารปืนใหญ่ โดยการส่งมอบธงประจำหน่วย และส่งมอบหนังสือรับส่งหน้าที่บริเวณลานด้านหน้ากองบัญชาการกองพลทหารปืนใหญ่ โดยมีกำลังพลของหน่วยขึ้นตรง เข้าร่วมพิธีโดยพร้อมเพรียงกัน
ลำดับที่ 387 พลตรีวรการ ฮุ่นตระกูล นายทหารฝ่ายเสนาธิการประจำผู้บังคับบัญชา สำนักงานผู้บังคับบัญชากองทัพบก เป็นผู้บัญชาการกองพลทหารปืนใหญ่
กับผมจะดำรงการปกครองบังคับบัญชา ด้วยความยุติธรรม และจะดำรงรักษาการดูแลข้าราชการทหารกองประจำการ และครอบครัวดุจคนในครอบครัวเดียวกัน จะบำบัดทุกข์บำรุงสุขในทุกโอกาสที่สามารถกระทำได้ และจะร่วมปฏิบัติหน้าที่เคียงบ่าเคียงไหล่กับกำลังพลทุกคนในทุกสถานการณ์
ครบครันทันข่าว Breaking News ข่าวต้นชั่วโมงในระบบเคเบิลทีวี กองพลทหารปืนใหญ่